On my blade. Once again.
ฮก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆชาวมาวีนะครับมาอยู่ผมเหมือนเดิม Garren Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ใหม่ให้ดูครับชื่อว่า Ryoma นะครับซามูไร Ryoma นะครับตำแหน่ง fighter และ assassin นะครับระยะไกลฟาร์มนะครับ ตอนแรกผมก็จะนำมาฟาร์มแล้วไม่เป็นไรครับขอเล่นในตำแหน่งเลนก่อนนะครับว่ามันจะโอเคหรือไม่นะครับ ตัวนี้ครับโคตรเท่เลยดูดิผ้าคลุมนะครับผมก็เชิญน้องบีมทีเฮดมาเล่นด้วยนะครับวันนี้ครับนี่ครับลิงเล่นลิงนะครับน้องเขาเล่นลิงนะ มาลุยกันเลยนะครับมารับชมมันในเกมเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ขอแนะนำทีมผมเลยนะครับมีมูราสนะครับมีแอทริสมีลิงนะครับแล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับนี่น้องบีทีเฮดนะครับแล้วก็ ทีมเขามีลิงมีซิฟฟี่นะครับ แล้วก็ฮีโร่ใหม่นะครับก็มูราสแล้วก็อีกนี้นะครับมาเริ่มเลยครับผมขอยืนเลนกลางนะ จิ้มไปเลยครับ skill ติดตัวของมันน่ะคล้ายๆกับไม่ได้รับการโจมตีครับจะทำการ ตวัดดาบในรูปแบบพิเศษนะครับจะทำให้ดูนะครับ skill ติดตัวมันครับมาแล้วครับนี่ครับโชว์ขึ้นมาแล้วตวัดดาบครับเห็นไหมครับ ไม่ได้รับการโจมตีนะครับ อยู่ในการโจมตีครับจะสร้างดาบพิเศษขึ้นมาครับแล้วก็ฟันไปแบบนี้ครับ skill หนึ่งก็คล้ายๆกับนาคอสนะครับ นี่ผลักไปด้านหลัง ทำ damage ด้วยนะครับ ในรูปแบบความเสียหายทางกายภาพ skill 2ก็ เป็นการพุ่งดาบเข้าไปครับทำให้ศัตรู stun แล้วก็ นี่ครับ stun ครับสร้างความเสียหายในรูปแบบเวทนะครับเห็นไหมครับสังเกตไหมหลอดสีขาวๆอ่ะ นั่นคือความเสียหายรูปแบบเวทนะครับ skill ulti ก็คล้ายๆกับซิฟฟิตนะครับ ผมจะทำให้ดูแล้วกันตอนเวล 4ไปตรงไหนดีวะ มาดิมาดิ ร่างฟิวชั่นระหว่างซิฟิตแล้วก็ นาคอสนะครับ มันน่าจะเล่นในสายฟาร์มเพราะมันเป็นฟาร์มระยะไกลนะครับระยะไกลฟาร์มนั่นเอง น่าจะโอเคนะฟาร์มอะ จึกเข้าให้ครับแรงนะครับ skill 2ครับน่าจะอัพ skill 2เป็นหลักอะ โอ้ยซิฟิตก็ตอดดีชิบหายเฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิ ระเบิดตัวนะครับเฮ้ยไม่รอดครับ เมื่อกี้ฟันดาบฟันในระยะไกลเลยนะครับ ไม่ใช้ mana อีกถือว่าโอเคเลยอะ นี่ ดีนะครับไม่ใช้ mana ถ้าใช้ mana นี่ก็เป็นฮีโร่กากเลยครับ ถือว่าผลิตฮีโร่ออกมาได้สวยมากๆครับ เราไป gank เลยนะครับจะทำ ulti ให้ดู ตรงไหนดีวะ เฮ้ยเลือกคนมา gank กลางก็ได้มา โอ้ยมาดิจังคอยครับจิ้มครับดูดเลือดนะครับ ulti ครับดูดเลือดด้วยนะครับเห็นไหมครับ ulti ดูดเลือดด้วยนะครับ ถือว่าเจ๋งครับ ulti ครับ เอา เหวอไปหนึ่งผมเล่นไม่ถนัดอะ คนที่เล่นนาคอสมาก่อนก็ได้เปรียบแน่นอนนะครับตัวนี้ ไปข้างล่างดีกว่านะครับข้างล่างดีกว่า เฮ้ยข้างล่างบวกกันเยอะเลยว่ะ จึ๊กเขาให้ครับ อุ้ยไม่ทันไม่ทันมาดีนาคอสมาดีครับฟันอีกหนึ่งตัวไม่รอดครับ ซิฟิตเอาดิเอาดิ จึ๊กเขาให้ครับไม่รอดครับหนึ่งตัว ถอยไปเลยครับใส่เลยแบบนี้ครับ ได้ดูดเลือดด้วย มาดิเพื่อนมาดิจึ๊กเขาให้ครับไม่รอดครับเริ่มเล่นเป็นละเริ่มมาละเริ่มมาแล้วครับ เฮ้ยเริ่มเล่นเป็นแล้ว น่าจะโหดนะครับในอนาคตตัวเนี้ย ขอกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนนะครับ เฮ้ยมาแล้วว่ะ แม่ง ไม่ได้เติมแล้วเลือดอ่ะ จึ๊กเขาให้ ผมว่าน่าจะใช้อันติเติมเลือดนะไม่ต้องเติมแล้วเลือดที่บ้านอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอคลิปมาจะลองใช้อันติดูนะครับ มันน่าจะไม่ต้องเติมเลือดที่บ้านแล้วตัวนี้ไม่ใช้มานาอีกโหมันโกงนี่หว่าดูดิ ไม่ดูดเลือดว่ะต้องน่าจะโดนเฉพาะฮีโร่นะครับที่ดูดเลือดนะครับ เฮ้ยเอาแล้วว่ะ จัดแล้วลิงจัดแล้วโอ้ย เรามาดูครับสามารถพุ่งข้ามกำแพงได้นะครับนี่ข้ามกำแพงก็ได้นะครับกำแพงเล็กนะ กำแพงใหญ่น่าจะข้ามไม่ได้นะครับ ในข้างล่างบวกแล้วว่ะเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วจัดเรื่องแล้วข้างล่างนี่เพื่อนลุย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 มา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  จึ๊กไปครับอันติครับอันติเลยระเบิดตัวครับระเบิดตัวไม่รอดหนึ่งตัวครับ มาครับอีกหนึ่งตัวครับ แรงจริงๆครับ เฮ้ยตรงกลางตรงกลาง เฮ้ยมาดิมาดิเพื่อนมาดิ อุ้ย เราไปเอามังกรต่อเลยนะครับ ได้มาแล้วครับ เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยเอา joker เอาดิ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 ข้างล่างเอาดิ โอ้ไม่ทันว่ะ ไปตรงไหนต่อดีเนี่ย ฆ่าหนึ่งตัวแล้วนะครับเฮ้ยมูราดอะ แม่งทำไมโคตรเกรียนแบบนี้วะเข้ามาบ้านเราเลยครับดูลิงทุบเลยครับ เอาดิเอาดิเอาดิลิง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  จึ๊กไปครับ เอาดิมาดิมาดิ จึ๊กเข้าไปครับตันแล้วอ่ะ เอาไม่เอาตัวนี้วะ อันติเลยครับอันติเลยนี่มีรอดครับหนึ่งตัวครับคล้ายๆซิฟิตเลยนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้ครับอันติครับกับ skill 2แรงนะครับ skill 1อาจจะไม่แรงนะ นี่เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะตันดิเพื่อน ชิดระเบิดตัวครับระเบิดตัวครับ เฮ้ยเก็บตาย แม่งกลับก่อนนะครับ เรามาลุยกันต่อครับตรงกลางก็มีประเด็นอีกแล้วครับเฮ้ยมาดิจัดเลยจัดเลย ตีเลยครับ จิ้มให้จิ้มให้ครับหนึ่งตัวจิ้มแล้วครับฟันฟันหนึ่งตัวไม่รอดครับหนึ่งตัวเฮ้ยจัดเลยจัดต่อเลยครับ จัดต่อเลยถอยมาก่อน อุ้ยโคตรแรงเลยอะ เสียงเดียวครับเลือดน้อยครับ เอาดิเพื่อนเอาดิ จิ้มครับเฮ้ยให้มันนิ่งวะ ไม่รอดดิ เหวอครับเหวอ ขอกลับบ้านก่อนนะครับ เฮ้ยมูลานมูลานเอาดิมูลานมูลาน อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ จิ้มเข้าไปครับ จื้อเข้าไปครับ มาดิ มาดิเพื่อนจิ้มจิ้มทีโอ้ยไม่ทันจิ้มว่ะเล่นไม่ถนัดอ่ะ เอาไปตรงไหนต่อดีวันนี้เฮ้ยชิฟิตชิฟิตมาดิเอ้ยเอาดิ ดักหน้าเลยครับดักหน้าเลยมาเลยครับ จึ๊กเข้าไปครับ จึ๊กเข้าไปครับอันติครับมาดิชิฟิตชิฟิตกับผมเหมือนชิฟิตชิฟิตตัวปลอมครับ จึ๊กเข้าไปครับจึ๊กเข้าไปอุ้ยมาแล้วครับลิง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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยจะตายแล้วตายแล้วโอ้ยไม่รอด เฮ้ยตรงกลางก็มีการบวกอยู่นะครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับพระเอกมาแล้วครับพระเอกมาแล้ว เฮ้ยจัดเลยเพื่อน จัดเลย จึ๊กเข้าไปครับอันติครับ มาดิ มาดิอันติระเบิดตัวครับระเบิดตัวเอ้าเก็บตายแล้วเนี่ย จึ๊กเข้าไปครับไม่รอดครับหนึ่งตัว ไม่รอดครับ โอ้ยมูราตายแล้วอ่ะ มาดิดักคลิปเลยครับฟัน ต้องรีบเอ็นนะครับแป๊บนึง จึ๊กเข้าให้ครับหนึ่งตัว อุ้ยมาดิอันติเลยครับอันติเลย เฮ้ยอันติดูเลือดด้วยนะ จึ๊กเข้าให้ครับโอ้ยเก็บตาย อุ้ย มันเป็นฮีโร่ที่บางระดับหนึ่งเลยนะไม่ถึงกับถึก เอาแล้วว่ะเอาดิชีวิตเอาดิมาดิชีวิตเอาดิจึ๊กเข้าให้ครับ เอาดิฟันฟันฟันเฮ้ยเยอะไปแล้วกูตายแล้วเอ้ย เอามาลุยกันต่อเลยครับตอนนี้ก็ สกอร์ก็นำไปเยอะแล้วนะครับ แต่ทีมก็ยังเสียเปรียบอยู่เลยครับไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าครับต้องอนะครับ อครับต้องอทีมอ่ะ จึ๊กเขาให้ครับ เฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยมาดิ เอาดิอันติเลยครับอันติเลย ระเบิดตัวไม่รอดครับหนึ่งตัว มูรัสไม่ทันนะเมื่อกี้ จึ๊กเข้าให้ครับอันติแม่งเลยครับอันติเลย มาดิถอยมาก่อน ฟันอีกทีครับ เสียดายอ่ะ โอ้ตายหมดละ เอาป้อมเลยนะครับ ตีเลยอันติเลยครับ ได้ไหมนะครับเกาะกันเวทนะครับ เอาดิเพื่อนเอาดิ อันติเพื่อนอันติเลย นั่นแหละ เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน อันติครับอันติเลยนั่นแหละฟันอีกทีครับฟันอีกทีอันติจึ๊กอีกทีครับไม่รอดครับแรงจริงๆครับ skill 2กับ ulti มันน่ะ จึ๊กเข้าไปครับ มาดิเพื่อนมาดิ ulti เลยครับ ulti เลย ulti เลยครับ มาดิ จึ๊กเขาให้ครับไม่รอดครับ ถอยมาก่อนถอยมาถอยมาให้มาแล้วว่ะ ขอกลับบ้านก่อนนะครับเก็บตายละ เฮ้ยมูลาดเอามูลาดข้างล่างมูลาดจัดดิเฮ้ยฆ่าเพื่อนเราแล้วอ่ะ น่าจะไม่รอดนะเฮ้ยชนะว่ะ ไปตรงไหนต่อดี ข้ามกำแพงไปเลยนะครับ อยากเอ็นแล้วเนี่ยเพื่อนมาดิออดิออดิ จึ๊กไว้ครับมาดิ มาดิเพื่อนมาดิ อ๋อดิเพื่อนอ๋ออ๋อ อ๋อดิเพื่อนอ๋อดิเฮ้ยเอาดิจึ๊กดิ เอาละครับ ulti แล้ว ulti แล้วจึ๊กเข้าให้ครับ ไม่เฮ้ย ulti ผิดว่ะ เฮ้ย skill ผิดอะเมื่อกี้ จึ๊กเข้าให้ครับไม่ไล่ครับหนึ่ง stun หนึ่งทีครับ ulti แม่งเลยครับ เฮ้ยป้อมยิงโคตรแรง น่าจะ end แล้วนะครับแมตช์นี้ครับยังไงก็เป็นเพียงการรีวิวตัวนี้นะครับโหดจริงๆนะครับโหดสัตว์รัสเซียเลยครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับตัวนี้ก็คงอีกนานนะครับจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับMVP ด้วยนะครับสุดยอดครับโคตรโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียเลยครับตัวนี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับ